จ่งฝึกจิตฝึกใจนําธรรมะเข้าสู่ภายใน เพื่อขัดเกลาอันเปรอะเปื้อนออกแก่จิตแก่ใจ นำธรรมะคำสั่งสอนองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่ภายใน เพื่อเป็นแสงเยื้องทางสว่าง ให้เจ้าหมั่นเพียรสร้างความงามความดี อย่าได้หนีลาห่างจากศีลธรรม เมื่อเจ้าเติบโตใหญ่มา จะฮู้แล้วว่าบุญคุณและโทษ เมื่อมีศีลประดับแล้ว แววเงากะวาดของ คือดังของแผ่นผ้าราคาล้ำส่ำทอง ให้เจ้าเป็นลูกแก้วของแม่คือดวงตา เจ้าใหญ่ได้มาคือแก้วตาของดวงใจ ให้เจ้าหมั่นฝึกดีไว้ อย่าไล่หนีไกลห่าง ทำดีเข้าไว้ บุญค้ำจะนำสู่ เฮ็ดดีต่อพ่อแม่ บุญผลาแท้ๆ จะคอยนำดอกหนุนส่ง นี่แหละเพิ่นว่าคนดีนั้นมีราคา คนเฮ็ดชั่วขาดสติปัญญา ฆ่าพ่อตีแม่ หน้ามืดตามัว บ่ย้านกลัวอันบาป ให้เจ้าหมั่นสอนไว้ตอนเพิ่นยังน้อย อย่าให้คอยเพิ่นใหญ่เอาใจหลังหวัง ครอบครัวหากสิเพพัง ย้อนเพิ่นเอาใจ ให้เจ้าหมั่นฝึกไว้ ให้คำสั่งสอน จนฮอดตอนใหญ่ เพิ่นสิฮู้ดอกบุญคุณ ท่านเอ๋ย